ผู้ป่วยที่ สงสัยเรื่องของว่าตัวเองมีอาการเข่าเสื่อมหรือเปล่านะคะ โดยมากก็จะมีอาการคือหนึ่งเริ่มมีอาการปวดเข่าสองข้างนะคะ เวลาที่เดิน หรือโดยเฉพาะการเดินขึ้นลงบันได หรือว่าการนั่งกับพื้นนั่งยองๆ หรือว่านั่งขัดสมาธิพับเพียบอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามีอาการปวดเข่าหรือว่าทำให้ลุกยาก เดินยาก งอเข่ายาก เหยียดเข่าออกยากเนี่ยค่ะ ก็อาจจะจำเป็นต้องมาตรวจเพื่อคัดกรองว่าเราเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่านะคะสำหรับผู้ป่วยที่ต้องมาคัดกรองเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ ก็มักจะมีอาการคือการปวดเข่าเวลาเดินนะคะ ระยะการเดินเนี่ยเดินได้ลดลง มีอาการปวดเข่าเวลาเดินขึ้นลงบันไดนะคะ หรือว่าเวลาต้องนั่งกับพื้นนั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบนะคะ ก็จะมีอาการลุกยาก ลุกขึ้นยาก หรือว่าเวลาลุกก็จะมีอาการปวดมากนะคะ ซึ่งในผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะ ก็จำเป็นต้องมาคัดกรองเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ เวลาที่เราจะตรวจรักษาหรือตรวจวินิจฉัยว่าคนไข้เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่านะคะ เราก็อาจจะต้องมีการเรื่องของการตรวจร่างกายนะคะ ก็คือตรวจเข่าของคนไข้นะคะ นอกจากนั้นก็ต้องมีการตรวจเอ็กซเรย์นะคะ ซึ่งการตรวจเอ็กซเรย์เราก็จะสามารถระบุได้ว่าคนไข้เนี่ยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่า แล้วก็เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมระยะไหนนะคะ ซึ่งก็จะมีผลต่อการเลือกการรักษาอีกทีนึงค่ะสำหรับวิธีการรักษาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ ก็จะมีหลักๆสามวิธีนะคะหนึ่งก็คือเรื่องของการทานยานะคะ ขั้นต่อมาถ้าทานยาแล้วไม่ดีขึ้นก็จะเป็นเรื่องของการฉีดยาเข้าที่บริเวณข้อเข่านะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นขั้นตอนของการผ่าตัดรักษานะคะ ซึ่งก็จะเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมค่ะสำหรับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะคะ ก็จะเป็นการผ่าตัดที่เราจะเปลี่ยนบริเวณผิวของข้อเข่าเทียมที่มันมีความสึกนะคะ โดยการตัดบริเวณผิวข้อเข่าที่เป็นความสึกออกนะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวโลหะที่เป็นไทเทเนียมนะคะ เข้าไปครอบที่บริเวณผิวตรงที่ตัดออกแทนค่ะ ผู้ป่วยคนไข้แบบไหนนะคะ ที่จำเป็นต้องมาผ่าตัดรักษานะคะ ก็จะเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทานยาหรือการฉีดยาเข้าที่บริเวณข้อเข่านะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้รับการรักษาทั้งสองอย่างแล้ว ก็ยังมีอาการไม่ดีขึ้นเป็นระยะเวลาสัก สามถึงหก เดือนขึ้นไป เราก็จะพิจารณาเรื่องของการผ่าตัดค่ะ